อ้าวสายปลาบึกเตรียมตัวนะครับ ในที่สุดก็เข้ามาแล้วนะครับ กับเจ้าเรียวโกะนะครับอันต้ามาฟิกนะครับ ตัวนี้นี่สายตกปลาบึกนี่รู้จักแน่นอนครับ ดีไซน์เทพนึกว่าสั่งบิ้วมาในงบ สามหมื่น นะครับ แต่ความจริงแล้วราคานั้นจุดๆๆนะครับ มาเรามาไล่กันเลยนะครับ ตัวนี้นี่ถือว่าเป็นคันที่สวยมากนะครับ บอกได้เลยว่าสวยมากนะครับ งานสั่งบิ้วยังไม่ได้ประมาณนี้เลยนะครับ ผมบอกได้เลยว่าเดี๋ยวนี้งานสั่งบิ้วระดับเป็นหมื่นยังสู้แบบนี้ไม่ได้เลยนะครับ ท้ายแต่ง built-in ให้เรียบร้อยครับ ชุดแต่งเป็นสีม่วงทองนะครับ แบงค์เหลือบนะมาพร้อมกับชุดแต่งสีม่วงทองเข้ากันเลยนะครับ resist ฟูจิเบอร์ใหญ่ครับ รองรับรอกตั้งแต่ หกพัน แปดพัน หมื่นสอง หมื่นสี่ จนถึง สองหมื่น นะครับนะใส่เข้าไปได้เลยครับ ตัวนี้ resist ฟูจิเบอร์ใหญ่พร้อมลุยครับ ด้ามโฟมยางครับ จับถนัดมือไม่ลื่นแน่นอนครับ แบงค์ตัวใหม่จากค่ายเรียวโกะนะครับนี่ตัวนี้นี่ถูกถูกออกแบบมาให้ตกปลาบึกโดยเฉพาะนะครับ เรียกได้ว่าออกแบบมาเพื่อคนไทยเลยนะครับ ตกปลาบึกโดยเฉพาะ ใส่ไกด์ฟูจิมาให้เรียบร้อยครับ เบอร์ใหญ่นี่ไกด์ฟูจิเบอร์ใหญ่ครับ ไม่ต้องไปเปลี่ยนไม่ต้องไปบิ้วแล้วนะครับ ใช้งานได้ทันทีนะครับ เพราะว่าเขารู้ว่าคนไทยนิยมใส่รอกเบอร์ หกพัน ขึ้นนะครับ ถ้าเราใส่ไกด์เบอร์เล็กเนี่ย มันจะทำให้เราตีเหยื่อไม่ออกนะครับ เพราะว่าสายมันถูกรีดนะครับทำให้เราตีเหยื่อได้ไม่ไกล นะครับเขาก็เลยจัดหนักมาให้เลยนะครับ ใส่ไกด์เบอร์ใหญ่มาให้เลย เรียกได้ว่าพร้อมใช้งานทันทีนะครับ กับเจ้าเรียวเรียวโกะอัลตร้ามาฟิกตัวนี้นะครับ ก็มีเข้ามาสอง weight นะครับ พี อี ห้า และ พี อี หก นะครับ คันความยาว ห้า ฟุต เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ คันความยาว ห้า ฟุต สาม ท่อนเดียวนะครับนะคันความยาว ห้า ฟุต สาม ท่อนเดียว พี อี ห้า นะครับ ยกลูกตุ้มได้ สามสิบสาม กิโลนะครับ ยกลูกตุ้มได้ สามสิบสาม กิโล ถ้าไปตกปลาบึกก็คูณสองคูณสามไปเลยนะครับ ตัวเนี้ยผมเคยขายลูกค้าก็ไปเล่นไซส์ร้อยบึงสำราญมาแล้ว สบายๆนะครับ พี อี หก ครับสำหรับคนที่ชอบแบบแข็งแข็งแข็งโป๊กนะครับ แข็งโป๊กกระโดดอัดอย่างเดียวนะครับ ยกลูกตุ้มได้ สามสิบแปด กิโล โอ้โห อะไรมันจะขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวฟังราคาแล้วจะร้องนะไล่ให้ดูความสวยอีกทีนึงครับ นึกว่าเป็นงานสั่งบิ้วระดับ สามหมื่น ครับ แต่ความจริงแล้วราคานั้นอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทครับ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับนะราคาเท่ากันเลยนะครับ ทั้งสอง weight นะครับ ทั้ง พี อี ห้า และ พี อี หก นะครับ จัดด่วนครับ สินค้ามีจำนวนจำกัด ผมได้มาแค่ weight ละ สิบ คันเท่านั้นเองนะครับ ได้มาแค่ weight ละ สิบ คันนะครับ ราคา สามพั เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ bait ก็มีนะครับ เดี๋ยว bait อี พี หน้าเดี๋ยวผมจัดให้นะครับ อันนี้เอาใจ spin ก่อนนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยลูกค้าก็ซื้อไปคู่กับ G-Max Dog Tooth เยอะครับ โอ้โห สายโหดกระโดดอัดของแท้ครับ คู่กับ Dog Tooth ได้นะครับ คู่กับ Okuma a s l e แปดพัน ได้หล่อเลยครับ ชุดนี้นะครับ หรือบางคนถ้ามีงบประมาณจะไปจัดสเตลงสเตล่านี่อยู่ที่เราเลยนะครับ อยู่ที่เราเลยนะครับ แต่คันเนี่ยผมบอกได้เลยว่า สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ไปจ้างเขาบิ้วเนี่ยยังไม่ได้ค่าแรงเลยนะครับ อ้าว ทักเข้ามาเลยนะครับ ด่วนๆที่ Facebook Fanpage หทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit แปดสิบห้า นะครับ สายปลาบึกไม่ควรพลาดนะครับผม